คนบอกว่าจะกินอะไรดีเนี่ยที่จะช่วยป้องกันอาการโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจวันนี้พี่ปรามมีคําตอบให้แล้วเรามาดูกันว่าหกผลไม้ที่เราควรทานที่จะช่วยบำรุงหัวใจของเรานั้นมันมีอะไรบ้างแน่นอนหนึ่งสิ่งแรกที่พี่ปาอยากจะแนะนาเพราะมันอร่อยและมีประโยชน์คือแก้วมังกรแก้วมังกรมีประโยชน์อย่างไรและช่วยในการที่จะลด อาการการเกิดโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดหัวใจติดอย่างไรแก้มังกรเม็ดเล็กๆในเม็ดแก้มงกรช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและยังช่วยกําจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยขยายตัวของหลอดเลือดลอดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตนันโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ข้อที่สององุ่นแดงโอ้โหพี่ปราบอกเลยว่าเส้นใยที่พบในอง,งุ่นแดงสามารถก,ากรําจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกายจึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ,วใจนอกจากนี้องุ่นแดงยังมีโพแทสเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวจึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างนี้ใครไม่จะไม่อยากรับประทานล่ะคะเพราะว่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยคราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือ ข้อที่ 3. a มอะโวคาโดอะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไรสามอะโวคาโดมีกรดโอลลอิกช่วยลดไขมันชนิดเลว LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายให้ลดลงอะโวคาโดยังมีโอเมก้า3และโอเมก้า6ที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ครั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตจึงช่วยป้องกันการเกรริดโรคหลอดเลือดหวัวใจได้ด้วย4สตอเบอรี่อ่าสตอเบอรี่ของโปรดของหลายคนแล้วเขามีประโยชน์อย่างไรเล่ามาฟังกันเลยว่าสตอเบอรี่สตอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไรสตอเบอรี่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อหวัวใจโพแทสเซียมสามารถช่วยควบคุมความดันดโลหิตทั้งยังช่วยลดความดาันโลหิตสูงและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ5ทับทิม ทับทิมยังช่วยลดน้ำหนักและควบคุมคอเลสเตอรอลการรับประทานทับทิมเป็นประจำจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดโอ้โหป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดลอดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคห,ล,ล,หลอดเลือดหัวใจตีคราวนี้เรามาดูเลยประโยชน์ของทับทิมมีได้อย่างไร 1. อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สําคัญ มะเร็ทับทิมมีรสหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมจากน้ำตาลธรรมชาติโดยมะเร็ทับทิมปริมาณหนึ่งถ้วยตวง174กรัมจะมีประโยชน์มากมายที่เราบอกได้เลยว่ามะเร็ทับทิมมีกรดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างวิตามิน AE ธาตุเหล็กแคลเซียมและแมกนีมซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญต่อร่างกายและที่สำคัญแคลอรี่ก็น้อยมากเพียง144กิโลแคลอรี่เท่านั้น 2. ส,สารต้านน้ำมันสระน้ำที่คั้นได้จากเนื้อทับทิมมีสารต้านน้ำมันสระสูงมากโดยสารต้านน้ำมัลสระในทับทิมจะเป็นสารกลุ่มโพลิฟินนลและแอนโทไซยานินและจากการศึกษาพบว่าน้ำทับทิมมีลิต้านน้ำมันสระเป็นสามเท่าของวายแดงและชาเขียวและสูงกว่าน้ำบลูเบอรี่น้ำแครเบอรี่น้ำองุ่นสีมว่วงและน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆเมื่อเทียบในปริมาณเดียวกัน แน่นอนในเปลือกและน้ําของทับทิมจะมีสารต้านน้มัลสระชนิดพธธิเศษที่ชื่อว่าสารโพนิคาราจินซึ่งเป็นสารต้านน้ำมันสระที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากน้มูลสระได้หลายโรครวมไปถึงภาวะอักเสบต่งตางๆ 3. ชื่อลดการอักเสบนอกจากสารโพนิคาราจินแล้วในเปลือกทับทิมยังมีสารชื่อลดการอักเสบที่มีชื่อว่ากรดเอลลาจิเทน,นิน โดยจากการศึกษาพบว่าสารจะเปิดทับทิมสามารถยับยั้งการสร้างในตรกออกไซด์ซึ่งที่พี่ปลายอยากจะบอกว่าเขาเป็นสาเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆในร่างกายเมื่อเกิดการอักเสบขึ้นในสิ่งต่างๆนั้น4ช่วยป้องกันไข้หวัดโอ้โหอยากจะบอกเลยว่าสารพูนิคาลิจินและสารฟราวนอยในผลทับทิมมีฤทธิ์ต้านไวรัสโรคหวัดสามารถยับยัง้งโรคนี้ได้เป็นอย่างดี ลดความดันเลือดป้องกันโรคหัวใจสารต้น้ำนมันสลัดที่มีอยู่มากในทับทิมมีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดีโดยช่วยกําจัดไขมันเลวแล้วยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของไขมันเลวถ้าไม่ขันไ่เลวไม่สามารถกับผนังเลือดได้ทางนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่าสารสกัดจากน้ำทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจเนื่องจากมีส่วนช่วยลดความเข้มข้น ของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในลูดสูงโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ 7. ป้องกันการอัลไซเมอร์พบว่าการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติหรืออัลไซเมอร์นั้นสารสกัดจากผลทับทิมสามารถสกัดเป็นตัวยาและช่วยในเรื่องการรักษาอาการเซลล์สมองถูกทำลายยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีข้อที่ 8. ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้อง จากการศึกษาพบว,ว่าผลทับถิมมีช่วยลดเซลล์อักเสบเตรียมเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติทับถิมช่วยในเรื่องของลดการอักเสบตั้งแต่ส่วนกระเพาะลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ข้าวช่วยลดน้ําตาลในเลือดจากการศึกษาพบว,ว่าเมล็ดทับทิมและเปลือกทับถิมมีฤทธิ์ลดน้ําตาลในเลือดโดยสารสําคัญจากผลทับถิม จะช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ําตาลในเลือดและการหลัง่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองอีกทั้งยังมีหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกรูกโคสรวมไปถึงช่วยยับยั้งเอนไซม์กรูโคสเ,เดสและกระตุ้นการหลั่งสารจำตับอ่อนให้ทํางานได้อย่างสมุลอีกด้วยนอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งโอ้โหดีมากๆเลยเพราะหลายคนกลัวในเรื่องนี้ รดเอลาจิกที่พบในทับทิมมีฤทธิต์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิดเช่นลำไส้ทางเดิอนอาหารตับปอดลิ้นและผิวหนังโดยมีฤทธิ์กระตุ้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งบางชนิดรวมทั้งมีฤทธิต์ต้านสารก่อมะเร็งเนื่องจากในผลทับทิมมีสารต้านอนุมูลสระค่อนข้างสงูงและยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลสระหลากหลายชนิดจึงช่วยลดการหลั่งเสของเนื้อเยอื่อที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้อีกด้วย ยังป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายเราจะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของทับทิมมีมากมายวันนี้เราหาทานกันและก็ตัวที่6คือส้อมในฤดูนี้ก็เรียกว่าเป็นฤดูของส้มส้มมีวิตามินซีสูงมากแล้วก็อร่อยและที่สําคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าส้มจะไม่แพงมากเราสามารถที่จะหารับประทานได้ง่ายแต่อย่างหนึ่งที่พี่ปรปงอยากจะบอกเลยเรียนทุกอย่างเป็นของทุกอย่างอ่ะเป็นเหรียญสองด้าน ที่สาคัญก็คือเราไม่ใช่ทานแต่ของส้มที่มันหวานมากๆมันก็จะทำให้น้ําตาลในเลือดของเราสูงได้แต่วิตามินซีในส้มแน่นอนช่วยให้การทํางานในส่วนต่างๆของร่างกายเราแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหัวใจวันนี้พี่ปลายอยากจะบอกว่าการดูแลที่สําคัญของเรามา,มากๆคือการที่เราทําอย่างสม่ําเสมอเราดูแลร,ร่างกายของเราอย่างสม่ําเสมอ และที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งสำคัญลายคนบอกอบ oh, พิปาดูแลดีแล้วไม่ต้องไปตรวจอย่าลืมไม่มีใครรู้ว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิ Stevens, ดกขึ้นมากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเมื่อไหรการตรวจสุขภาพประจําปีจึงเป็นสิ่งสําคัญถึงวันนี้พิปราอยากจะบอกให้ทุกวันทันกลับมาดูแลตัวเองกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง youtube healthyfit page h e a l t h y f i บานพิปาเพจคุณครูพิปายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ป่ายูทูบเบอร์เพื่อเราจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่พูดส่งยุคคุณภาพพูดส่งัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ป่าลุยพันเอกีกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ